ค่ะ
ยาเนี่ย ยาสมุนไพร ไฟก็บ่มี ใส่มาเบิ่งยาก่อนเนี่ย เอายาสรรพคุณยาแม่นอีหยังแน่นี่
เอากะ อันนี้ไพน้อยแก้แพ้แก้พิษ
เออ
อันนี้ตะไคร้กับอันใบเตย แก้ปวดขาปวดเข่า นี่
<laughs> มันได้ผลตินี่
ดีอยู่ นอน
นี่หลับไพน้อย
เออแต่ว่าต้มกินลองเบิ่งหม้อหนึ่งแล้ว
ไพน้อย นี่
นอนดีดี
ใบเตย ไข่ เอาลองเบิ่ง
โอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่ง นอนบ่อยากลุกพุ้นเด้นี่ บัดนี้ขากะเซากดกัดแม่ประสาทต้มหม้อเดียวกินอยู่สามมื้อ
แก้ปวด เอาคือดีแท้ สมุนไพร
กะเบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งในโทรศัพท์
แล้วบัดนี้ก็มีผู้บอกก่อนอยู่เลยมาเห็นอยู่ในโทรศัพท์อีก
รอบหนึ่ง
ตะไคร้สามหัว
ตะไคร้สามหัว
ใบเตยสี่ โอ้ย ใบเตยเจ็ดใบ
ใบเตยเจ็ดใบ
นี่ต้มใส่กันนี่แหละแก้ปวด
นี่แก้ปวดขา อันไพน้อยล่ะ
อันนี้แก้พิษแก้แพ้ เอามาต้มใส่กันซื่อ
โอ้ สองอย่าง เอาจัดไป
บัดนี้ต้มแล้วแซ่บได้ บัดหอมใบเตยห่วยๆ
โอ้ ก็ดีอะ น้ำเป็นยาสมุนไพร
หัวเข่า แต่ว่าต้มลัน
ถ้าได้ดังไฟอยู่
ก็สิต้ม
เอา สมุนไพร